อืม
มาอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า พูดไปเนี่ยโกรธมากเสียใจมากอยากร้องไห้7 รอบ
ค่ะ โกรธใครอีกแล้ว เออ
นี่คือคู่จิ้นแม็กตุล
เออ
เขาเป็นคู่จิ้นกันมาหลายปีมากความน่ารักของแม็กกับตุลเนี่ยน่ารักมากๆจนเราอินกับเขาเลยพอเล่นซีรีส์เรื่องใดเราก็จะรู้สึกว่าเขาคือแฟนกัน
อืม ค่ะ จริง
ทั้งในจอและนอกจอแต่ล่าสุดค่ะมันมีภาพออกมาเป็นภาพของน้องแม็กซ์เนี่ยนะ
จริง อืม อืม
กับน้องมุกหลายๆคนสงสัยว่ามุกคือใครชื่อมุกมาจากไหน
เอา มุกใครเหรอ เออ
มุกเนี่ยคือนักแสดงสาวค่ะซึ่งตอนนี้น้องมุกเนี่ยน่ารักและโด่งดังมากๆคืออดีตคนรักเก่าของน้องทอยปฐมพงศ์
อืม อ๋อ น่ารักน่ารักอ่ะ
นี่แหละค่ะน้องมุกมีภาพหลุดจะเรียกว่าหลุดก็ไม่ได้เนาะเป็นภาพที่ มือลั่นละกัน
มือลั่นเหรอ
โพสต์ไปแล้วรีบลบนี่คือภาพของน้องมุกกับน้องแม็กเนี่ยยืนใกล้ชิดกันคือภาพนี้
เฮ้ย อุ้ย
เป็นภาพที่เรียกว่าหลุดก็คงไม่ใช่เพราะหัวภาพก็บอกอยู่แล้วว่าคนโพสต์คือใคร
ว้าย
การแคปภาพมันแคปได้เวลาแป๊บเดียว
อุ้ย
ล่าสุดค่ะเราก็อยากรู้เนาะว่ามีอะไรในกอไผ่มีไข่อยู่ในเล้าหรือเปล่านะก็คือเข้าไปถามกันตรงๆถามน้องแม็กเลยเพราะน้องแม็กออกงานอีเวนต์ค่ะน้องแม็กสรุปความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยแม็กเขาก็บอกชัดเจนนะ คือตอนนี้กำลังสานสัมพันธ์กันอยู่ที่ผ่านมาไม่ได้ปิดบังแค่อยากจะให้มั่นใจว่า ความสัมพันธ์หรือสถานะเป็นอย่างไรจึงออกมาบอกส่วนภาพในสปาที่หลายๆคนมองไม่ดีคือภาพเมื่อกี้นี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ปกติแม็กชอบแกล้งเล่นกับน้องอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนถ่ายรูปก็มีพี่ๆหลายคนอยู่บริเวณนั้นด้วยขอภาพขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมีพี่ๆหลายคนยืนอยู่บริเวณนั้นด้วย
ไหนไหนไหนมีพี่คนอื่นหรือเปล่า
เดี๋ยวเราดูว่ามีพี่คนไหนยืนอยู่บริเวณนั้นบ้าง
พาเดียวกอดกันนะเมื่อกี้เหรอ่
อยู ตรงไหนบ้างนะมีพี่ๆอยู่ไหมเอ
อืม เออ่เออเออเออเดี๋ยวรอแป๊บนึงอยากอีกอัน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 
ย นี่เขาบอกว่านอกจากนี้ค่ะหนุ่มแม็กก็ยังพูดถึงนะความรู้สึกของแฟนคลับแม็กตุลที่สนับสนุนมาตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาทุกคนเป็นแรงสนับสนุนที่ดีอาจจะมีการเข้าใจผิดแต่ยืนยันความจริงใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ภาพนี้ค่ะน้องแม็กกับน้องมุกเขาบอกว่ามีพี่ๆอยู่ในตรงนั้นหลายคน
ไหน
ดิฉันกำลังส่องอยู่ว่าในบนกระดาษทิชชู่จะมีภาพคนปรากฏไหมหรือว่าตรง่ไหนกระจกสะท้อนไหม
ไม่ใช นั่งอยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันไม่ได้เข้าเฟรมไง
อ๋อเหรอ อ๋ออย่ามองไปในทางไม่ดีนะคุณผู้ช่มคือเขามีคนอยู่หลายคนในบริเวณนั้นและน้องแม็กซ์ยังบอกค่ะคุณผู้ชมขาว่า
ใช เออ ใช่
พวกเราเนี่ยรักกันหมายถึงแม็กตุลนะเรารักกันแล้วก็ตั้งใจทำงานเพื่อแฟนคลับทุกคนจากนี้แม็กกับตุลก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
จ้ะ อืม
หมายความว่าแม็กตุลก็ยังคงอยู่ และแม็กมุกก็เกิดขึ้นแล้วเป็นแฮชแท็กใหม่บ้านแม็กมุกมีคนเชียร์ให้แม็กกับน้องมุกเนี่ยนะ
อืม จ้ะ
เป็นแฟนกัน
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเรียกว่ากำลังศึกษาดูใจ
เฮ้ย
คือคนพิเศษ
อ๋อ
คือคนที่อยากจะดูแลกันไปนานๆ
อ่ะก็ได้อยู่แหละหมายถึงว่าก็ได้อยู่นี่หมายถึงว่าคนเรามีสิทธิ์จะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
หรอ
ได้อยู่ภาษาบ้านเราแปลว่าไม่ได้ สวยอยู่แปลว่าไม่สวย
หมายถึงว่าคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะ คบกับใครดูใจใครอะไรยังไงแต่เนื่องจากว่าเป็นคนในวงการอ่ะเนาะเวลาจะทำอะไรเวลาแบบชัดเจนเกินไปบางทีแฟนคลับช็อกซีนีมาไง
ใช่
นะคะก็ต้องดูตอนดึกๆช่อง7เขาจะออกช็อกซีนีมาอะไรเงี้ย
เขาไม่มีแล้วลูก
อ๋อไม่มีแล้วเหรอ
เขาไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีเหรอตอนนี้มีอะไรบ้างอะ
ใช่เขาไปมีเวลาอื่นแล้ว
อ๋อเหรอ
คุณคะเขาย้ายช่องไปแล้วด้วยเขาย้ายไปอยู่ช่องอื่นแล้วด้วย
ช็อกซีนีมาไม่มีเหรอ อ๋อเหรอ หน้าแตกแล้ววันนี้ อ่ะก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วมีจังหวะมือลั่นนะฉันชอบมากคนแคปรูปทันอะ
นี่ 1 วินาทีก็ทันนะถ้าอยู่ในโลกโซเชียลคุณผู้ชมอย่าลืมเพราะว่าบางทีเนี่ยหลายๆคนนอนไปกับโทรศัพท์
ใช่ไง ทำไมทันอะ เออ เออ
และบังเอิญหลับตาละเมอคลิกละเมอแคปละเมอแคปปุ๊บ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 
เออ อ๋อ เออ
ตื่นขึ้นมาดูภาพต่อปุ๊บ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 ดาราชอบโพสต์ใน IG Story
อ๋อ
มีหลายๆคนชอบเข้าไปใน IG Story แล้วก็ส่อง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 
เออ
แคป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 
เออ
เก่งอ่ะเขามีอาชีพแบบนี้เลยอ่ะ
ได
มีอาชีพแคป
้ ได้ก็บางทีสมมุติว่ามีบางคนรักเราเขาก็จะตั้งใจดูเราอ่ะบ่อยหน่อยตั้งโทรศัพท์ไว้หรือ
24 ชั่วโมงอ่ะ
อะไรอย่างนี้ไงแต่ก็ดีมีข่าวให้เราได้มาเมาส์กันได้มาแบบว่าอัปเดตกันเนาะ